ใจพิสุทธิ์
มันไม่ง่ายหรอกนะ ที่เราจะเจอคนที่ใช่สำหรับเรา
ปรับส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเป็นเรื่องของการพูดคือตัวหนูพุกเองอ่ะ
เป็นผู้หญิงมากๆ เขาจะมีความเป็นคุณครูใส่กระโปรง
ก็เลยต้องปรับเรื่องแบบระวังไม่ให้ตัวเองพูดเร็วเกินไปเราต้องดูเรียบร้อยมากขึ้นสำรวมมากขึ้นความรักเด็กค่ะ <laughs> พูดแล้วก็แอบเขินก็คือตัวหนูพุกอ่ะคือเขาเป็นคุณครูใช่ไหมเขาก็เลยต้องเหมือนรักเด็กๆซึ่งตัวอุ้มเองอ่ะก็ชอบเล่นกับเด็กด้วยเหมือนกัน
ถ้าพูดถึงหนูปุ๊บอย่างแรกที่นึกถึงคือ
รองเท้าผ้าใบเป็น item ประจำตัวเขาใส่ชุดออกกำลังกายบ่อยเพราะเขาไปวิ่งประจำ
รองเท้าคู่นั้นอ่ะ อุ้มได้กลับมาในชีวิตจริงด้วย พี่นกอยากให้เราไปวิ่งไง
หรือจริงๆคือเขาให้เพราะว่าออกกำลังกายเถอะอุ้มมันอาจจะมี message ในนั้นถ้าทุกคนเห็นเทศในจออาจจะต้องรู้สึกว่าเขาเท่มากตัดมาตัวจริงคือเทศเป็นน้องน้อยประจำกองคือทุกคนก็ take care ดูแลแล้วก็แกล้งด้วยแต่คือเขาก็พยายามแกล้งคนอื่นกลับนะเป็นความรักที่แบบค่อยๆซึมไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะได้เห็นความ sweet ก็คือเขาจะมีให้ดอกไม้มาเป็นประจำทุกวันเป็นความสม่ำเสมอที่แบบน่ารักค่ะ